สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะดาวน์โหลดแอปหรือเกมนะคะ Tweak App ต่างๆเนาะ ได้โดยที่ เราไม่ต้องเสียตังค์นะคะก็วันนี้นำมาเสนอ วิธีที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดวิธีเดิมๆไม่ได้หรือว่าวิธีที่ผ่านมาไม่ได้แอปวิลเล่หรือว่า ตู้แอปต่างๆเนาะที่เคยได้นำเสนอไปมันใช้ไม่ได้นะคะก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเซิร์ฟเวอร์ที่ให้ดาวน์โหลดมันก็จะช้านิดนึงนะคะก็แต่มันก็สามารถใช้งานได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการเป็นยังไงเนาะ วิธีการนะคะให้เราเข้าลิงก์ใต้คลิปมาก่อนนะคะเสร็จแล้วให้เรามาสมัครสมาชิกก่อนโดยเข้ามาตรงนี้เนาะ เข้ามาหน้า ตาที่ลิงก์ที่ให้เนาะเสร็จแล้วให้มาตรงขีดตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเห็นตรงนี้เนาะให้ sign out ก่อน พอ sign out เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้นว่า sign up นะคะก็กด sign up ไป เสร็จแล้วให้กดเลือกตรงนี้นะคะมันจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะของเราเนาะก็ให้ใส่ปีพศนะคะที่เราเกิดไปเนาะ เสร็จแล้วกดตกลงนะคะเสร็จแล้วก็กด continue ได้เลย มาถึงขั้นตอนนี้ก็ให้เราใส่ ชื่อที่จะใช้ล็อกอินนะคะอีเมลเนาะ password แล้วก็ confirm password นะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องของเราว่าเป็นเวอร์ชันอะไรรุ่นอะไรนะคะอันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้เนาะ อันนี้ ก็ตอบคำถามเขานะคะให้ใส่เป็นตัวเลขไปเนาะดอกจันนี่ต้องใส่นะคะอันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยก็ create account ได้เลยนะคะแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ พอสมัครตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะต้องนำมาล็อกอิน กับแอปที่จะให้นะคะ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะจำ username ไว้เนาะกับ password ไว้นะคะที่เราสมัครนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรา เดี๋ยวหาลิงก์ดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เสร็จแล้วให้เราเข้ามาลิงก์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือก Free Install ได้เลยเนาะ กดอนุญาตนะคะ เสร็จเรียบร้อยมันก็ให้ไปตั้งค่าเนาะ ตั้งค่าจริงๆแล้วมันจะอยู่ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยมันจะอยู่ข้างบนนะคะ กดติดตั้งได้เลย ใส่รหัสเนาะ กดติดตั้งอีกครั้ง ติดตั้ง เสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าเราจะเจอแอปตรงนี้ขึ้นละนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่จะดาวน์โหลดเกมต่างๆได้เลยเนาะ Game Studio Creator Hack นะคะ นี่ก็จะเป็น แฮกเกมต่างๆที่เขาแฮกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเห็นแท็บเมนูนะ อันนี้มันน่าจะเป็นบั๊กเนาะ ทำให้แสดงผลได้ไม่ชัดนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแอปต่างๆเนาะ นี้นะคะ แอปต่างๆนะคะ วิธีดาวน์โหลดนะคะ ก็สามารถกดเข้าไป See All ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกเลย เดี๋ยวเราจะลองดาวน์โหลดตัวนี้นะคะ กด Get ได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยก็กด Install นะคะ เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ มันจะเด้งถามหา User ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะ ก็ใส่ User ที่เราสมัครไปนะคะ เสร็จแล้วก็รหัสผ่านเนาะ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ล็อกอิน User ที่เราสมัครไว้ข้างต้นนะคะ กด install ได้เลย กดติดตั้งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันจะดาวน์โหลดช้านิดนึงอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของมันเนี่ยจะช้านะคะ นี่นะคะ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดอย่างช้าๆนั่นเองเนาะ ก็รอไปนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะคะ ก็ขึ้น KineMaster ตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเข้าใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้เนาะ โหลดครั้งแรกนะคะ ก็ต้องเข้ามาตั้งค่านะคะ ทั่วไปแล้วก็การจัดการอุปกรณ์และโปรไฟล์เนาะ มันจะมีตัวนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องเข้ามาแล้วก็กดเชื่อถือ1ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงจะเข้าใช้งาน KineMaster ได้เนาะ อย่าตกใจนะคะ เวลาเราเข้ามาเนี่ย แล้วก็มันจะขึ้นบอกว่าใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องยืนยันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ไปตั้งค่าก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้งานได้นั่นเองนะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ ออกไปเลยเนาะ เขาจะให้ ล็อกอินก่อนนะ อันนี้เนาะ ถ้าไม่ล็อกอินเนี่ย เขาจะไม่ให้ใช้นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ user ที่เราล็อกอินนะคะ ที่เราสมัครไว้เนาะ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะยอมให้เราใช้งาน โปรแกรมที่เขาทำมาให้นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบที่พรีเมียมนะคะ ไม่เสียตังค์เนาะ ก็ยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ลองนำไปทำดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะแอปที่เราดาวน์โหลดมาบางครั้งมันก็จะใช้งานได้ไม่ยาวนะคะ ใช้ได้ สักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะโดน Apple เนี่ยค่ะลบ โปรไฟล์ที่เราเข้าไปยืนยันเมื่อกี้นะคะApple ตรวจเจอมันก็จะลบการยืนยันตรงนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วก็รอทางทีมงานเขา แฮ็กมาใหม่นะคะ หรือว่าแก้ไขโค้ดต่างๆ แล้วก็นำมาให้เราดาวน์โหลดใหม่นะคะ ก็ต้องรอนะคะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ฟรีนั่นเองเนาะ ก็วันนี้นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ทางไงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ